สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางวันดีสังสมค่ะ ได้การอบรมเป็นอชมาตั้งแต่ปี 57 ค่ะ ก็แล้วก็มีตำแหน่งทางก็มีอสมค่ะ แล้วก็มีส่วนร่วมกัน กับบทบาทสตรีค่ะ แล้วก็เป็น กรรมการหมู่บ้าน ค่ะ ภารกิจของผู้นำอชนะคะ ก็คือการ ไป ในพื้นที่ค่ะ แล้วก็เป็นจัดเก็บจปฐค่ะ แล้วก็หาข้อมูลเกี่ยวกับ ของจปฐนี่ก็มีการสุขภาพนะสุขภาพการศึกษาเนาะและความ รายได้เนาะแล้วก็อะไรอะ ความเป็นอยู่ของครัวเรือนค่ะคนแบบว่าที่อยู่อาศัยจะดีไหมแล้วก็เขาเรียกค่านิยมค่านิยมทางแบบ กินเหล้ามาสูบบุหรี่อะไรเนี่ยเขาจะมีการตรวจสอบค่ะ การตรวจสอบไอ้พวกไอ้วัดอันเนี้ยแล้วก็นำส่งค่ะนำส่งทางอำเภอค่ะ แล้วก็ หน้าที่ของผู้นำอชอีกอย่างหนึ่งค่ะคือการประสานงานกับ พัฒนาชุมชนที่ลงในพื้นที่เพราะเราเจ้าของพื้นที่เนี่ยเราก็ต้องพานำไปแนะนำว่าตรงไหนตรงไหนรีขาดตกบกพร่องยังไงนะคะแล้วก็เป็นประสานงานกับแล้วประสานงานกับทุกหน่วยงานเลยค่ะอย่างเช่น ในหมู่บ้านเนี่ยมีฝ่ายปกครองนะฝ่ายปกครองแล้วก็ทางอสม กลุ่มอสม ทาง ของหมอรพสต แล้วก็ แล้วก็กศนค่ะแล้วก็กลุ่มในชุมชนทุกอย่างทั้งวัดทั้งเรียนทุกอย่างครบค่ะ หน้าที่คือหน้าที่ของ ผู้นำอช ก็อีกอย่างนึงก็มีส่วนร่วมกับอบตค่ะก็แบบการเป็นจิตอาสากับไปตามสถานที่ต่างๆแล้วก็มาที่วัดค่ะวิวัฒน์ก็คือการกวาดวัดทำความสะอาดห้องน้ำค่ะแล้วก็เก็บใบไม้ตัดแต่งไอ้ต้นไม้ทุกอย่างค่ะก็ทำค่ะ อ๋อ ค่ะกับเรื่องการปฏิบัติศาสนกิจนะคะก็มีส่วนร่วมกับทางวัด ทางร่วมกับกิจกรรมของวัดทุกครั้งค่ะแต่ เริ่มต้นจากเราไปทำบุญค่ะทำบุญทุกวันพระค่ะแล้วตามเทศกาลเนี่ยมีการขายทองก็ไปค่ะไปช่วยขายทองงานสงกรานต์นะก็ไปช่วยกิจกรรมงานทำกระทงค่ะก็ทำทุกปีค่ะ ทุกครั้งที่มีกิจกรรมที่วัดค่ะ ก็ไปช่วยอยู่ประจำอยู่แล้วค่ะ ในการเข้าแผนของ ในชุมชนนะคะก็มีการเข้าร่วมประชุมทุกครั้งทั้งของอบตและของ ในหมู่บ้านค่ะ ได้ร่วมแบบเหมือนกับ มีความ อะไรอะ คิดเห็นค่ะออกความเห็นแล้วก็ มีแนะแนวตรงไหนแล้วก็ช่วยกันปรับปรุงตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยค่ะส่วน ขาดตกบกพร่องตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะแล้วเข้าที่ประชุมกันทุกครั้ง ไม่ได้ก็คือว่าตอนแรกพี่ไปเรียนกศนนะ ไปเรียนกศนแล้วก็เหมือนกับว่าเราอะเอาต้นไม้ไปปลูก นำต้นไม้ไปปลูกไปแต่งไปจัดสวนอะไรไปทำ ไปช่วยอาจารย์อยู่แล้วตอนหลังอาจารย์ก็มาที่บ้านก็คิดว่าตรงเนี้ยคิดว่าให้เป็นศูนย์เรียนรู้ดีกว่า ค่ะ แล้วก็ช่วงที่เราปลูกอะไรเงี้ยก็เขาก็ให้พาเด็กนักเรียนมาค่ะให้พาเด็กนักเรียนมาแล้วก็อยู่ๆตอนแรกเด็กนักเรียนมาเฉยๆ มาดูก่อนอยู่ๆป้ายนี้ตามหลังมา <laughs> ก็อาจารย์บอกให้ตั้งตรงนี้เลยให้เป็นศูนย์ตรงนี้เลยค่ะ เนี่ย อันนี้ทำเองไว้ พืชผักอะไรนะเศษผักเศษอะไรก็ใส่ไว้ เนี่ยแอบเพาะชำไว้ เนี่ยบางทีเพาะไว้แบบเนี้ยบางทีทางโรงเรียนที่ทางกศนมาเนี่ยก็ถามมีดอกไม้ไหมต้นไม้ไหมอะไรๆก็เอาไปให้เขา บ่อยขณะที่กศนเมืองก็เอาไป แล้วนอกจากเมื่อตอนหมู่สี่อะค่ะหมู่สี่เขาเริ่มแรกการจัดแอโรบิกก็เป็นสมาชิกร่วมกับเขาแล้วก็รู้สึกว่าเราคือเหมือนกับสุขภาพดีเนาะไปทำไปเต้นแอโรบิกนะกับในกลุ่มในแม่บ้านในกลุ่มที่ใครมีเวลาว่างเนี่ย ก็ตอนหลังเนี่ยใช่ไหมในกลุ่มของตำบลเราอะ ไปชนะเลิศนะไปชนะเลิศไอ้สุขภาพดีมีชีวิตชีวาแกนนำโดยกำนันด้วยใช่ไหมที่ไปชนะไอ้แอโรบิกมานะก็รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้พวกแม่บ้านพวกในชุมชนทั้งหลายเนี่ยชอบแล้วก็ไปทำเหมือนกับสุขภาพดีขึ้น แล้วจากพี่ไงเองอ่ะที่แต่ก่อนขาเนี่ยขาปวดขาปวดแค่อะไรเงี้ยค่ะพอไปทำมาประจำแล้วอ่ะรู้สึกดีขึ้นแล้วก็ร่วมกันไอออกกำลังกายแบบกีฬาต่างๆเนี่ยไปวิ่งกับเขามีการวิ่งตามสถานที่ต่างๆเนี่ยค่ะก็ไปวิ่งไปร่วมวิ่งกับเขา ในเรื่องแก้ไข ปัญหายาเสพติดนะคะประการแรกเราก็ต้องดูแลคนในครอบครัวก่อนนะคะแล้วก็ ส่วนร่วมกับในชุมชนมีการไปร่วมตั้งด่านค่ะคัดกรอง ร่วมกับอบต.กับไอของฝ่ายปกครองด้วยค่ะ เราพยายามชักชวนเด็กๆให้มาออกกำลังกายให้มาเต้นแอโรบิกให้มาเป็นนักกีฬาเล่นกีฬากันค่ะให้แบบห่างไกลจากยาเสพติดค่ะ ก็เรื่องการส่งเสริมอาชีพนะคะเริ่มแรกจากการทำแจกทำให้กินกันก่อนนะคะแต่ตำไปเอาไปช่วยงานบ้างช่วยงานตามงานเลี้ยงตามของโรงเรียนบ้างเอาไปให้ครูกินบ้างตอนนี้ ครูก็อาจารย์กศนค่ะก็บอก อันนี้มันเป็นอาชีพได้นี่แล้วก็เขาก็ให้บอกหาคนมาไหมหาคนมาแบบว่าเป็นกลุ่มแม่บ้านหรืออะไรเนี่ยเหมือนกับการส่งเสริมอาชีพของในครัวเรือนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ มาทำกันนี่เนี่ยค่ะก็นัดมาคนมาที่ว่ามา บางคนก็อุ้มลูกมาด้วยนะ อุ้มลูกมาแฟนก็มาอุ้มยืนมองอยู่ข้างล่างมาช่วยกันทำช่วยกันคืออุปกรณ์ของเราก็เท่าที่มีทำน้ำปลาหวานก่อนขั้นแรกอะ ก็มาทำแล้วก็พอทำแล้วก็เขาก็แบบกลับเอาไปทำเนาะแล้วก็ที่ทำว่า จะเอาไปจำหน่ายที่ไหนก็คือว่าเราทำตามออเดอร์ค่ะถ้ามีออเดอร์ทำมาเราก็ทำให้ค่ะแล้วก็จากแม่บ้านที่เขาไปทำก็เขาก็ไปทำแบบนั้นเหมือนกัน ค่ะ กับกลุ่มแม่บ้านนะคะก็เราจะดูว่าใครทำค้าขายอยู่นะคะแล้วก็บอกว่าเราจะแนะนำว่าถ้าใครจะขยายกิจการนะคะ เราก็บอกว่าทางกลุ่มสตรีของเรานะมีทุนที่จะเพื่อขยายกิจการจะทำการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เราก็มีการติดตามแบบว่าถ้าสมมติว่าคนเอาไปแล้วกู้ยืมไปแล้วนะเราสามารถติดตามได้ค่ะเราก็ร่วมมือกับน้องๆพัฒนากรมาตลอดค่ะติดตามจริงๆนะเนี่ยเราทำกันอยู่ ส่งเสริมประชาธิปไตยเนี่ยก็ขั้นแรกก็ เราต้องยอมรับฟัง ความคิดเห็นของคนอื่นนะคะแต่อย่างเราร่วมไปประชุมอะไรเงี้ยค่ะเราก็ต้องเราไม่ใช่ว่าเราความคิดของเราอย่างเดียวประชาธิปไตยคือว่าเราร่วมรับฟังความคิดของเห็นของคนอื่น แล้วการไปเลือกตั้งค่ะ เราก็ชักชวนกันคนในครอบครัว แล้วเราทุกครั้งเราได้ไปทุกครั้งแล้วก็แบบบ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ยค่ะก็ถามว่าไม่ไปเหรออะไรอย่างเงี้ยนะแบบว่าไปเลือกตั้งกันมันไม่ว่าจะเลือกตั้ง ทั้งผู้นำท้องถิ่นทั้งอะไรทุกครั้งค่ะ การแก้ไขปัญหายากจนนะคะก็มีการแนะนำว่าเริ่มแรกเลยอ่ะจากครัวเรือนอ่ะเราก็แนะนำเศรษฐกิจพอเพียงค่ะการปลูกผักอะไรเอามากินเนี่ยค่ะเพราะว่าการเราซื้อบางครั้ง5 บาท10 บาทเนี่ยมันบางครั้งเราซื้อของแล้วเราต้องการใช้นิดเดียวเองแต่เราอ่ะเดี๋ยวนี้เขาว่าขายแพงเนาะเราก็ต้องแบบเหมือนประหยัดไปในตัวนะเหมือนทุกนั้นเราปลูกผักที่เรากินนะคะ เป็นการแบบว่าลดรายจ่ายของเราเนาะนี่ก็มีการแนะนำเอาให้ปลูกผักแล้วถ้าเกิดพันธุ์ผักไม่มีเนี่ยค่ะก็จะนำพันธุ์ผักทั้งหลายเนี่ยเอาไปแจกให้เขาปลูกค่ะแล้วก็ แล้วก็ติดตามผลด้วยนะว่าโตไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางครั้งก็เขาปลูกไม่เป็นเนาะเขาปลูกไม่เป็นว่าแดดร้อนไปอะไรก็มันจะตายอะไรเนี่ยก็คอยถามเขาอยู่ว่าได้ผลไหมอะไรเงี้ยค่ะและการช่วยเหลือผู้ เขาเรียกผู้กลุ่มเปราะบางเนาะ จากก็ได้ความร่วมมือจากวัดค่ะจากที่วัดเนี่ยบางทีเขามีของเยอะแยะเลยเนี่ย หลวงพ่อก็ให้เอาไปคัด แยกไม่จัดเป็นชุดเพราะว่าต้องคัดเนี่ยพวกเอาของที่หมดอายุไปแล้วบ้างอะไรเอาออกแล้วก็เป็นชุดๆนะคะแล้วก็เราก็ไล่ว่าอันไหนบ้านไหนบางทีที่เคยไปแจกเนี่ยก็มีบ้าน ผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงนะแล้วก็พวกกลุ่มเปราะบางที่เราก็กลุ่มพวกพิการอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ว่าพวกด้อยโอกาสที่ยากจนเนี่ยค่ะส่วนมากจะมีพวก เครื่องอุปโภคบริโภคอะไรพวกเนี้ยพวกข้าวสารอะไรอาหารแห้งอะไรนมอะไรพวกเนี้ยก็ไปจัดบ่อยค่ะปีหนึ่ง3-4 ครั้งที่เฉพาะได้ที่วัดนะ ค่ะ แล้วอย่างพวกน้ำเนี่ย เคยขอไปให้กศน.ขอที่วัดเพราะว่าเด็กกศน.บางครั้งก็ แต่ก่อนที่ไปอยู่กศน.นะ ทุนคือไม่มีอ่ะบางทีเด็กบางคนนะไม่มีตังมานะ ใช่ไหมพอเด็กๆไป เพื่อนไปกินข้าวกันเนี่ย ไม่มีอยู่เงียบแล้วก็ถามปัญหา แล้วถามปัญหาว่าทำไมอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนหลังก็แก้ปัญหากับอาจารย์อ่ะ คือพี่ก็มาขอที่วัด มาขอน้ำไปขอมาม่าไปอะไรเงี้ยก็ให้เด็กๆที่กศน.เนี่ย ก็เนี่ยก็บ้านเนี้ยแต่ก่อนแต่บ้านเขาอยู่ตรงโน้นใช่ไหมที่เขาอยู่ไอ้ข้างโน้นอ่ะ แล้วก็น้องสาวให้มาอยู่ฟรี3 เดือนอ่ะ ที่มาช่วยนะสงสารเขาเพราะว่าเขาเผาเขาหมดเลยอะไรก็ไม่เหลือแม้แต่เครื่องทำมาหากินอ่ะเหลือแต่ลูกวิ่งออกมาได้คนเดียวก็ว่าเครื่องที่ว่าเครื่องเขารับจ้างตัดไม้ตัดอะไรเนี่ยก็โดนไฟไหม้หมดเพราะว่าตัวเขาไปทำงานตอนเช้าไงใช่ไหมตัวเขาไปทำงานเช้ามืดไปเก็บของเก่าเก็บขยะเนี่ย ทิ้งลูกไว้แล้วก็ไฟไหม้ข้างบ้านติดออกหมดเลยเนี่ยก็ช่วยกันเนี่ยมีข้าวบ้างอะไรเงี้ยก็เอาไปให้เขาเนี่ยน้องสาวให้มาอยู่ที่เนี่ย3 เดือนฝ่าจะตั้งหลักได้ให้อยู่ฟรีเนี่ยตอนนี้เขายังอยู่อยู่เลย เขาก็อยู่ต่อไปเนี่ยเป็นการช่วยเหลือเนี่ยแล้วก็ช่วงที่เราโควิดนะ ช่วงโควิดเนี่ยที่ว่าพี่งานร่วมมือกับ แต่ตอนนั้นเขามีโครงการที่ว่าไอ้อะไรนะรณรงค์ไอ้สมุนไพรเยอะใช่ไหมฟ้าทลายโจรใช่ไหมต้านโควิดเนี่ย แล้วก็มีการมาปลูกแล้วก็ที่กศน.ก็ไม่มีคนดูแลเนาะมีคนดูแลก็เขาให้มาขอใช้พื้นที่ที่เนี่ย ช่วงนั้นแจกได้เยอะมากแล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็มีอะไรอะต้นมันที่ต้นแก่นะเราก็พยายามเก็บเม็ดพันธุ์ไว้ เก็บเม็ดพันธุ์แยกไว้ใช่ไหมแล้วต้นที่ลองชำดูเพราะว่าถ้าเม็ดพันธุ์นะมันปลูกมันได้ช้ามากเลยนะกว่าจะโตใช่ไหมพี่เขาก็ลองดู ว่าปักชำได้ไหมปักติด15 วัน 14 วันนะรากงอกขึ้นแล้วก็ขึ้นแต่แค่นี้แล้วมันโตแค่นี้อยู่แล้วใช่ป่ะแล้วมันก็ติดมีคนมาเอาไปเยอะเลยมีแบบมีคนเข้ามาขอนะมารับเอาทั้งเม็ดไอแคปซูลด้วยแล้วก็ขอต้นไปปลูกอ่ะมีหน่วยงานตั้ง 3-4 หน่วยงานนะมาหลายแล้วก็จากบางมดเนี่ยเขาพาเด็กนักเรียนมาก็มีที่มาเป็นศูนย์นะ เรานั่นแหละเราภูมิใจที่ว่าโอ้ได้ช่วยชุมชนได้ช่วยสังคมมันไม่ใช่แต่กลุ่มเรานะเป็นวงกว้างเลยอ่ะก็คือผลงานตรงเนี้ยนะ ไม่ ถ้าหลังกล้องนี่ พูดมากได้นะแต่เห็นกล้องปั๊บเขิน
เอาไม่เป็นไรถ้ากล้องมอง ไม่มีใครว่าอะไรเลยพูดไปเลยเดี๋ยวอะไรไม่ใช่เดี๋ยวเขาเอาออกทีหลัง
โอ้ยใช่เดี๋ยวว่าตัด
ไม่ไงโดนแน่
หยุดก่อน <laughs>